คุณผู้ฟังครับ ภายใต้ฉากหน้าที่ดูสงบเงียบของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลึกลงไปในป่าดิบชื้นที่ร้อนระอุ และเหนียวเหนอะหนะของประเทศไทยกำลังเกิดสมรภูมิเงียบที่โลกตะวันตกไม่เคยกล้าบอกคุณตรงๆ ในวงการค้าอาวุธระดับหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ มีความจริงข้อหนึ่ง ที่วิศวกรจากห้องแลบสุดหรูในยุโรปหรืออเมริกาต่างเกรงกลัว นั่นคือคำว่า สเปคกระดาษ เมื่อต้องมาเจอกับของจริงในนรกความชื้นของเมืองไทย คุณอาจจะเห็นภาพข่าวการส่งมอบยุทโธปกรณ์ล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นรถถัง ยานเกราะ หรือระบบเรดาร์มูลค่ามหาศาลจากมิตรประเทศ ที่ดูเหมือนจะเป็นความช่วยเหลือทางทหารที่ใจดี แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและการจับมือนั้น คือเดิมพันที่สูงลิ่วกว่าเงินตรา มันคือการส่งสุดยอดเทคโนโลยีของพวกเขา มาเพื่อพิสูจน์ความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ทำไมต้องเป็นประเทศไทย คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความขัดแย้งทางการเมืองหรือสงคราม แต่มันอยู่ที่ศัตรูที่มองไม่เห็น นั่นคือความชื้นสัมผัสระดับร้อยละ เก้าสิบ และอุณหภูมิที่แปรปรวนอย่างสุดขั้ว ลองจินตนาการดูนะครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ถูกออกแบบมาอย่างดิบดีในห้องแอร์เย็นเฉียบ หรือทดสอบในทะเลทรายที่แห้งแล้ง เมื่อพวกมันถูกส่งข้ามซีกโลกมา เจอกับไอเค็มจากทะเลอ่าวไทย ผสมโรงกับไอน้ำที่หนาแน่นในป่าทึบของบ้านเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หายนะทางเทคโนโลยีที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ชิปประมวลผลที่เคยทำงานแม่นยำอาจรวนเร วงจรไฟฟ้าเกิดการลัดวงจร หรือแม้แต่โลหะผสมพิเศษที่เคลมว่าทนทาน ก็อาจพ่ายแพ้ให้กับสนิมที่กัดกินลึกถึงเนื้อใน ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะครับ แต่มันคือฝันร้ายของผู้ผลิตอาวุธระดับโลก เพราะถ้าสินค้าของพวกเขาดับอนาถในประเทศไทย ชื่อเสียงที่สั่งสมมานับทศวรรษจะพังทลายลงทันทีต่อหน้าลูกค้าทั่วโลก นี่คือเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมกองทัพไทยถึงกลายเป็นตัวแปรสำคัญในสมการนี้ เราไม่ได้เป็นแค่ผู้ซื้อหรือผู้รับบริจาค แต่เราคือผู้คุมกฎที่ถือใบรับรองคุณภาพที่โหดหินที่สุด หากอาวุธชิ้นไหนผ่านด่านหฤโหดในป่าไทยไปได้ มันถึงจะได้รับการยอมรับว่าเป็น world class หรือระดับโลกอย่างแท้จริง แต่ถ้าไม่ มันก็จะกลายเป็นแค่เศษเหล็กราคาแพงที่ถูกบันทึกความล้มเหลวไว้อย่างละเอียดในแฟ้มลับของกองทัพไทย ข้อมูลเหล่านี้มีค่ายิ่งกว่าทองคำ เพราะมันคือความจริงที่หาซื้อไม่ได้จากโฆษณาชวนเชื่อ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเกมอำนาจใหม่ ที่ไทยกำลังเปลี่ยนสถานะจากเบี้ยล่าง ให้กลายเป็นผู้เล่นที่มหาอำนาจต้องเกรงใจ แต่อาวุธเหล่านั้นต้องเจอกับบททดสอบอะไรบ้าง และมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในรายงานที่เราส่งกลับไป ติดตามต่อได้ในส่วนถัดไปครับ
เมื่อเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียด คุณจะพบว่าคำว่าบททดสอบในเมืองไทยนั้น มันโหดร้ายเกินกว่าที่โบรชัวร์ขายอาวุธฉบับไหนจะกล้าเขียนถึง เริ่มกันที่น่านน้ำอ่าวไทย ที่ดูเหมือนจะสงบราบเรียบในสายตานักท่องเที่ยว แต่สำหรับวิศวกรระบบโซน่าและเรดาร์แล้ว ที่นี่คือกับดักมรณะดีๆ นี่เอง อ่าวไทยไม่ใช่ทะเลลึกที่คลื่นลมคาดเดาง่ายแบบมหาสมุทร แต่เป็นทะเลน้ำตื้นที่มีความเค็มและอุณหภูมิสูงจนน่าตกใจ สภาพแวดล้อมแบบนี้ทำให้เสียงสะท้อนใต้น้ำผิดเพี้ยน และสัญญาณเรดาร์ที่เคยคุยโวว่าจับเป้าหมายได้ไกลนับร้อยกิโลเมตร อาจจะบอดสนิทเมื่อเจอคลื่นความร้อนและไอน้ำที่ลอยตัวอยู่เหนือผิวน้ำ ระบบตรวจจับราคาแพงจากยุโรปหลายตัว เคยต้องมาไต่น้ำตื้นที่นี่ทำงานผิดพลาดจนแทบจะจำไม่ได้ว่าเป้าหมายคือเรือประมง หรือเรือรบข้าศึก นี่คือข้อมูลล้ำค่าที่วิศวกรต่างชาติต้องกุมขมับ และรีบนำกลับไปแก้ไขทันทีที่เห็นรายงาน ขยับขึ้นมาบนฝั่ง ยิ่งตอกย้ำความโหดหินของภูมิประเทศ รถถังและยานเกราะที่ถูกออกแบบมาให้วิ่งสง่างามบนทุ่งหญ้าหรือที่ราบในยุโรป ต้องมาเจอกับฝันร้ายที่เรียกว่า เส้นทางโคลนดูด และป่าทึบของไทย ดินโคลนบ้านเรามีความเหนียวเฉพาะตัวที่พร้อมจะเข้าไปอุดตันในระบบตีนตะขาบและห้องเครื่องยนต์ทำให้ระบบระบายความร้อนที่เคยทำงานได้ดีในเมืองหนาว ต้องทำงานหนักเกินกำลัง จนความร้อนขึ้นสูง หรือระบบเกียร์พังเสียหายกลางทาง เรื่องพวกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องทดลอง แต่มันเกิดขึ้นในสนามฝึกจริง ชายแดนจริง ที่ซึ่งไม่มีที่ว่างให้แก้ตัว กองทัพบกไทยจึงไม่ได้ทำหน้าที่แค่คนขับรถถังโชว์ แต่เราคือผู้ใช้งานที่ใช้งานจริงแบบไม่ประคบประหงม เราลากอาวุธเหล่านี้ลงไปลุยโคลน ลุยฝน และไต่เขาชัน เพื่อดูว่าขีดจำกัดสูงสุดของมันอยู่ตรงไหน หากรถถังคันไหนผ่านด่านหินนี้ไปได้ มันคือเครื่องการันตีคุณภาพที่เหนือกว่าใบรับรองใด ๆ ในโลก และที่ขาดไม่ได้คือสมรภูมิบนเวหา กรณีศึกษาที่ชัดเจนที่สุดคือเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ เอ ห้าสิบ จากเกาหลีใต้ มันไม่ได้ถูกซื้อมาจอดโชว์สวยๆ แต่ถูกส่งขึ้นฟ้าฝ่าพายุฝนเมืองร้อนที่ตกหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา ลมกระโชกแรงและความแปรปรวนของอากาศ คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงของระบบเซ็นเซอร์และเครื่องยนต์ หากมันรอดจากน่านฟ้าไทยไปได้ ก็การันตีได้เลยว่ามันพร้อมรบทุกที่ในโลก ข้อมูลความล้มเหลวและข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นในไทย ไม่ได้ถูกซุกไว้ใต้พรม แต่มันถูกส่งกลับไปยังผู้ผลิตอย่างตรงไปตรงมา และนี่แหละคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทั่วโลกเริ่มหันมามองไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ในฐานะลูกไล่ แต่ในฐานะครูฝึกสุดโหดที่ไม่มีใครกล้าหือ
คุณผู้ฟังครับ ความโหดร้ายของธรรมชาติเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมด เพราะสิ่งที่ทำให้มหาอำนาจทางทหารทั่วโลกต้องยอมรับเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ความชื้นหรือโคลนตม แต่คือความตรงไปตรงมาที่ฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของกองทัพไทย
ในโลกธุรกิจค้าอาวุธที่เต็มไปด้วยคำโฆษณาเกินจริง และการตลาดแบบสร้างภาพ ความจริงคือสินค้าที่หายากและมีราคาแพงที่สุด บริษัทผู้ผลิตอาวุธอาจจะทำวิดีโอโปรโมทที่สวยหรูเหมือนหนังไซไฟ แต่เมื่อต้องส่งสินค้ามาให้ทหารไทยใช้งาน เราไม่ได้ทำหน้าที่เป็นหน้าม้าที่คอยอวยสินค้าให้ใคร เอกสารลับที่เราส่งกลับไปที่บริษัทแม่ ไม่ได้เขียนด้วยคำชมเชยที่ไพเราะ แต่เต็มไปด้วยรายงานความล้มเหลวที่เจ็บปวด แต่เป็นความจริง ถ้าซอฟต์แวร์รวนเมื่อเจอความร้อน เราบันทึก ถ้าโลหะเป็นสนิมเร็วกว่ากำหนด เราถ่ายภาพเก็บหลักฐาน เราไม่เคยแต่งตัวเลขเพื่อเอาใจผู้ขาย และนี่แหละคือสิ่งที่วิศวกรและผู้บริหารระดับสูงของโลกต้องการมากที่สุด พวกเขาไม่ได้ต้องการคำหวาน แต่ต้องการรู้ว่าจุดตายของอาวุธตัวเองอยู่ที่ไหน เพื่อที่จะนำกลับไปแก้ไขให้สมบูรณ์แบบก่อนที่จะสายเกินไป สำหรับกองทัพไทย อาวุธไม่ใช่ของเล่นหรือเครื่องประดับบารมี แต่มันคือเดิมพันของชีวิต ความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีในสนามรบหมายถึงการสูญเสียพี่น้องทหาร ดังนั้นรายงานทุกฉบับที่ออกจากมือเราจึงเขียนขึ้นด้วยความรับผิดชอบอันหนักอึ้งและวินัยที่เข้มงวด ความน่าเชื่อถือนี้เองที่สร้างอำนาจต่อรองแบบใหม่ให้กับประเทศไทยในเวทีโลก ประเทศผู้ซื้ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มอาเซียน ตะวันออกกลาง หรือแอฟริกา ต่างรู้ดีว่าถ้าอาวุธรุ่นไหนผ่านการใช้งานและได้รับการการันตีจากกองทัพไทย นั่นหมายความว่ามันเชื่อถือได้มากกว่าคำโฆษณาเป็นล้านคำ รายงานผลการใช้งานของไทยจึงกลายเป็นคัมภีร์ลับที่ผู้ซื้อทั่วโลกอยากแอบเปิดอ่านก่อนตัดสินใจควักเงินจ่าย เรากลายเป็นตัวกลางแห่งความจริงที่คัดกรองคุณภาพให้กับโลกโดยปริยาย และเมื่อมหาอำนาจเริ่มตระหนักว่าเสียงของไทยมีน้ำหนักต่อยอดขายและความเชื่อมั่นระดับโลก พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องส่งเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ล่าสุดที่สุดมาให้เราทดสอบก่อนใคร นี่คือเกมยุทธศาสตร์ที่เราชนะโดยไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว แต่คำถามสำคัญคือ แล้วไทยจะได้อะไรตอบแทนจากเกมนี้ นอกจากแค่ได้ใช้ของดีก่อนชาวบ้าน คำตอบกำลังรอคุณอยู่ในส่วนต่อไปครับ คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีหรือวิศวกรรมอีกต่อไป แต่มันกำลังกลายเป็นเกมการเมืองระดับโลกที่ซ่อนอยู่ภายใต้รหัสการจัดซื้ออาวุธ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมหาอำนาจจากทั้งสองขั้วโลก ไม่ว่าจะเป็นพญาอินทรีจากตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาและยุโรป หรือมังกรผงาดจากฝั่งตะวันออกอย่างจีนและพันธมิตร ถึงยอมส่งมอบเขี้ยวเล็บระดับ top class มาให้ไทยสัมผัส และล้วงลึกทุกรายละเอียด ทั้งที่โลกใบนี้เต็มไปด้วยความลับและการระแวงสงสัย คำตอบนั้นง่ายแต่ลึกซึ้ง นั่นคือประเทศไทยมีสถานะพิเศษที่หาได้ยากยิ่งบนโลกใบนี้ เราคือหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่กองทัพมีการผสมผสานอาวุธจากหลายค่าย หลายมาตรฐาน และหลายแนวคิดการรบเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน
ในสายตาของนักยุทธศาสตร์ การที่อาวุธของพวกเขาได้เข้ามาประจำการในไทย มันมีความหมายมากกว่าการขายของ แต่มันคือโอกาสทองที่จะได้เห็นผลลัพธ์เชิงเปรียบเทียบที่หาจากที่ไหนไม่ได้ ลองนึกภาพดูนะครับ ระบบเรดาร์ของตะวันตกจะต้องทำงานอย่างไร เมื่อต้องปฏิบัติการร่วมกับ หรือเผชิญหน้ากับระบบสื่อสารของฝั่งตะวันออกในพื้นที่เดียวกัน ข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการจำลองในคอมพิวเตอร์ แต่มันเกิดขึ้นจริงในสนามฝึกของไทย กองทัพไทยจึงกลายเป็นผู้ถือกุญแจความลับของประสิทธิภาพอาวุธทั้งสองขั้ว เราคือสนามประลองมาตรฐานโลกที่มหาอำนาจต่างจ้องมองตาเป็นมัน ข้อมูลที่ระบุว่าระบบไหนทำงานเข้าขา หรือระบบไหนขัดแย้งกันเอง คือขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ทำให้เสียงของไทยดังขึ้นในเวทีโลก การวางตัวเป็นกลางของเรา และวินัยในการรายงานผลอย่างตรงไปตรงมา กลายเป็นเกราะป้องกันทางภูมิรัฐศาสตร์ที่แข็งแกร่งที่สุด เราไม่ได้เลือกข้างใคร แต่เราเลือกข้างความจริงของผลการทดสอบ และความจริงนี้แหละครับ ที่เป็นอำนาจการต่อรองที่ทรงพลังทำให้เราสามารถยืนหยัดอยู่ท่ามกลางแรงกดดันระหว่างมหาอำนาจได้อย่างสง่างาม เราไม่ได้เพียงลูกไล่ที่คอยรับคำสั่ง แต่เราเป็นพันธมิตรที่พวกเขาทิ้งไม่ได้ เพราะถ้าขาดข้อมูลจากไทย พวกเขาก็เหมือนคนตาบอดคลำช้างในภูมิภาคที่ร้อนแรงแห่งนี้ แต่เมื่อข้อมูลหลุดรอดออกไป มันไม่ได้หยุดอยู่แค่โต๊ะเจรจา แต่มันกำลังเปลี่ยนทิศทางของเม็ดเงินมหาศาล และกำลังผลักดันให้ไทยก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม นั่นคือการเป็นผู้กำหนดทิศทางอุตสาหกรรมนี้ด้วยมือของเราเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันต่อครับ
คุณผู้ฟังครับ ก้าวที่สำคัญที่สุดและน่าจับตามองที่สุดในเวลานี้ ไม่ใช่เพียงแค่การที่ไทยเป็นสนามทดสอบให้กับผู้อื่นตลอดไปครับ แต่มันคือการนำความจริงที่เราค้นพบจากการทดสอบอาวุธราคาหมื่นล้านของมหาอำนาจทั่วโลก มาเป็นบทเรียนราคาแพงในการสร้างอาวุธของคนไทยเอง ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่เราสะสมประสบการณ์และสร้างเครดิตระดับยุทธศาสตร์ในสายตาโลก เราได้เห็นทั้งจุดแข็งที่น่าทึ่ง และจุดอ่อนที่คาดไม่ถึงของเทคโนโลยีระดับสูง ในสมรภูมิที่โหดที่สุด ข้อมูลมหาศาลเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขในกระดาษ แต่มันคือสูตรลับในการออกแบบยุทโธปกรณ์ที่ขึ้นชื่อว่า Made in Thailand และ Made for Real World หรือสร้างมาเพื่อโลกแห่งความเป็นจริง เมื่อเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ความชื้นในป่าดิบชื้นทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ส่วนไหน หรือโคลนตมในพื้นที่ทุรกันดารสามารถหยุดยั้งรถถังคันไหนได้ เราจึงสามารถพัฒนาอาวุธที่ทนทานและมีประสิทธิภาพสูง ในสภาพอากาศบ้านเราได้ดีกว่าใคร
วิศวกรไทยไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ แต่เราเริ่มต้นจากความล้มเหลวของคนอื่นที่เราเห็นมากับตา นี่คือทางลัดทางเทคโนโลยีที่ประเมินค่าไม่ได้ ในปัจจุบันเราเริ่มเห็นความสำเร็จของยุทโธปกรณ์ฝีมือคนไทย ทั้งเรือตรวจการ ยานเกราะล้อยาง และโดรนสอดแนม ที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะราคาถูก แต่เพราะมันทนมือ ทนเท้า และรอดพ้นจากสภาพแวดล้อมที่เคยฆ่าอาวุธนอกมาแล้วนักต่อนัก ความน่าเชื่อถือที่เราสร้างมาในฐานะผู้คัดกรองคุณภาพของโลกกำลังกลายเป็นใบเบิกทางชั้นดี ให้อาวุธแบรนด์ไทยก้าวสู่ตลาดโลกอย่างสง่างาม เพราะตรรกะง่ายๆ ที่ผู้ซื้อทั่วโลกเริ่มคิดตามคือ ถ้าทหารไทยที่เป็นผู้ใช้งานที่จู้จี้และโหดหินที่สุด ยังยอมรับและกล้าใช้ของที่ผลิตเอง นั่นย่อมเป็นการการันตีคุณภาพที่เหนือกว่าคำโฆษณาใด ๆ ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนสถานะจากผู้ซื้อที่คอยจ่ายเงิน กลายเป็นผู้ผลิตที่เริ่มโกยเงินเข้าประเทศ แต่เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ อุปสรรคสุดท้ายที่เราต้องข้ามผ่านไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องของใจและวินัยที่จะชี้ชะตาอนาคตของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย บทสรุปสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ติดตามในส่วนจบครับ
คุณผู้ฟังครับ เส้นทางสู่การเป็นมหาอำนาจผู้ผลิตอาวุธไม่ได้สวยหรูอย่างที่หลายคนวาดฝัน อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่วิศวกรและกองทัพไทยต้องเผชิญในเวลานี้ ไม่ใช่เรื่องงบประมาณหรือเทคโนโลยีที่ล้าหลัง แต่ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดคือกิเลสและความลำเอียงในใจเราเอง ในวันที่เราเป็นผู้ทดสอบอาวุธคนอื่น เราวิจารณ์ได้อย่างเผ็ดร้อนและตรงไปตรงมา แต่ในวันที่เราต้องทดสอบอาวุธที่ตีตรา Made in Thailand เราจะยังกล้าเขียนรายงานความล้มเหลวของตัวเองอย่างซื่อสัตย์แบบเดิมหรือไม่ นี่คือบททดสอบวินัยที่โหดหินยิ่งกว่าสนามรบไหนๆ เพราะหากเรายอมลดมาตรฐานเพียงเพื่ออวยของไทยให้ดูดีในสายตาโลก นั่นคือวันอวสานของเครดิตความน่าเชื่อถือที่เราสั่งสมมาตลอดหลายสิบปีทันที โลกไม่ได้โง่ครับ และอุตสาหกรรมความมั่นคงไม่ได้ซื้อขายกันด้วยความสงสาร แต่ซื้อขายกันด้วยความเชื่อใจ แต่สัญญาณแห่งความสำเร็จเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นแล้ว เมื่อเราเห็นอาวุธฝีมือคนไทยเริ่มถูกส่งออกไปประจำการในต่างแดน คำถามที่ต่างชาติถามไม่ใช่ของไทยดีจริงไหม แต่พวกเขาถามว่ากองทัพไทยใช้เองหรือเปล่า เพราะในสายตาของตลาดโลก กองทัพไทยคือผู้ใช้งานที่เขี้ยวลากดินและจู้จี้ที่สุด ถ้าทหารไทยยอมรับและนำไปใช้งานจริงในสนามชายแดนได้ นั่นคือใบรับรองคุณภาพที่ดีที่สุดเท่าที่โลกนี้จะมีได้ รถหุ้มเกราะที่วิ่งฝ่าดงกระสุนและกับระเบิดในพื้นที่จริง หรือเรือตรวจการที่ฝ่าคลื่นลมมรสุมในอ่าวไทย คือพรีเซนเตอร์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าการจ้างดาราฮอลลีวูด ท้ายที่สุดแล้วประเทศไทยอาจไม่ใช่ประเทศที่ส่งออกอาวุธเป็นอันดับต้นๆของโลกในวันนี้ แต่เราคือประเทศที่ความเงียบมีน้ำหนักมากที่สุดในห้องประชุมยุทธศาสตร์ เครดิตระดับโลกที่เราถือครองอยู่ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากวินัย ความซื่อสัตย์และหยาดเหงื่อของทหารไทยที่ทำหน้าที่เป็นด่านหน้าในการคัดกรองความจริง และตราบใดที่เรายังรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้คำว่า Made in Thailand จะไม่ได้หมายถึงแค่แหล่งผลิต แต่จะหมายถึงสัญลักษณ์แห่งความทรหดที่โลกต้องยอมรับ และคุณล่ะครับ หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว คุณคิดว่ามีอาวุธสัญชาติไทยชนิดไหนอีกบ้าง ที่มีศักยภาพพอที่จะก้าวไปผงาดในเวทีโลก หรืออยากให้นำอาวุธล้ำยุคชนิดไหน มาทดสอบในนรกความชื้นของบ้านเรา คอมเมนต์บอกเล่าความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวเจาะลึกเบื้องหลังยุทธศาสตร์โลกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ